จะส่งการบ้านสองคนค่ะ มีมีลูกชายด้วยก็ก็เรียนด้วยกันก็จะส่งการบ้านไปพร้อมกันเลยค่ะ
อ๋อ
ค่ะ
ค่ะ
ค่ะมาแล้วนะคะ
บ้านนี้มีเพื่อนมี buddy เรียนด้วยกันด้วยนะคะ
ค่ะได้ยินไหมคะได้ยินชัดเจนไหมคะ
อ๋อ
เออชัดเจนแล้วค่ะ
ชัดเจนมากเลยค่ะ
ชัดเจนค่ะค่ะค่ะก็กราบขอบพระคุณค่ะที่ให้โอกาสค่ะ ค่ะชื่อดรุณีอินทนินนะคะ อาอาชีพข้าราชการครูนะคะอายุสี่สิบหกปีนะคะ อาโกมินมารายงานตัวด้วยแล้วก็อีกคนอีกท่านหนึ่งนะคะ อันนี้ธนวินนะคะโกมินพูด
นี่ครับ
เออ อันนี้
นี่ครับ เอ่อเจริญธรรมสำนึกดีมีใจได้ทุกทุกท่านนะครับเอ่อผมธนวินอินทนินนะครับผม ชื่อเล่นโกมินครับก็ อยู่
อายุอายุ
ม มห้าครับอายุสิบเจ็ดครับก็เป็น นักศึกษาวิชชารามครับผม
ชั้นชั้นปีที่หนึ่งด้วยกันทั้งคู่
ชั้นปีที่หนึ่งครับ
ค่ะวันนี้จะมาส่งการบ้านอ่ะคุณแม่ก็จะมาอ่ะคุณแม่ส่งก่อนเนาะ
ค่ะ <laughs> เอาคุณแม่ส่งก่อนค่ะ
ค่ะ อ่าคุณแม่ส่งก่อน คุณแม่วันนี้ก็จะอ่าอ่าส่งเรื่องอ่าอาหารปรับสมดุลนะคะ ก็ ลดละเลิกเนื้อสัตว์ได้เป็นเป็นลำดับนะคะอย่างวันนี้ยังไม่ยังไม่เอา เนื้อสัตว์เข้าปากเลยนะคะก็จะขอแชร์ นะคะ
เดี๋ยวทำให้กล้องนิ่งก่อนก็น่าจะได้นะคะ
ค่ะอย่างอาหารวันนี้นะคะก็จะมีกล้วยหอมที่จากจากสวนของพวกเราเองนะคะ ค่ะก็จะมีกล้วยนะคะอันนี้ส่วนส่วนทีนี้วันก่อนๆมีมีจำชื่อไม่ได้นะแชร์ เกี่ยวกับ
<laughs>
เกี่ยวกับทอดมันข้าวโพดอะค่ะวันนี้นี่ก็เลย ลองลองเอามาทำบ้างนะคะ อร่อยมากนะคะ นี่ก็ใส่กับใส่กับมะละกอ มีมีทั้งตำลึงด้วยนะคะข้าวนี้ก็จะเป็นข้าวนี่ก็ใช้ข้าวข้าวกล้องนะคะข้าวแล้วก็ข้าวข้าวสีแดงนะคะข้าวประมาณสี่สี่สีค่ะที่ที่ใส่ในนี้ส่วนอันนี้ก็จะเป็น เป็น มะพร้าวนะคะมะพร้าวอ่อนที่เอาจากสวนข้างบ้านนะคะ ของพวกเราเองนะคะก็ก็ปลูกไป ตั้งตั้งนานแล้วตั้งแต่ลูกเกิดนะคะอายุสิบเจ็ดปี ต้นมะพร้าวต้นนี้ก็มีอายุสิบเจ็ดปีเช่นเดียวกันนะคะก็ได้ เราทำเองค่ะแล้วก็จะจะพวกก็จะเอาโปรตีนจากพวกเมล็ดพืชจากถั่วนะคะเป็นเป็นหลักนะคะหลังจากที่เราลดละเลิกเนื้อสัตว์ตั้งแต่ฟังท่านอาจารย์แล้วก็ตอนนี้ ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นค่ะ นี่ก็จะเป็นฟักข้าวนะคะอันนี้ก็จะเตรียมทำน้ำมันฟักข้าวต่อไปอันนี้มะละกอส่วนของเมื่อเช้านะคะ แล้วก็วันนี้ก็จะออกไปโรงเรียนสักประมาณสักสิบโมงสิบเอ็ดโมงเนี่ยค่ะนัดเด็กไว้ก็จะเอากล้วยไปฝากพวกเขาด้วยนะคะ ค่ะ แล้วก็อีกอันนึงนะคะที่ตอนตอนนี้พึ่งพึ่งตนแบบว่าแม้กระทั่งพลังงานนะคะนี่ก็จะพึ่งตนเรื่องพลังงานเนี่ยตอนนี้ก็มาใช้ฟืนใช้ถ่านด้วยขออนุญาตนะคะแบบนี้เลยนะคะตอนนี้นะคะมีฟืนนะคะมีฟืนอันนี้ หม้อหุงข้าวเมื่อก่อนก็จะใช้หม้อหุงข้าวไฟฟ้าใช่ไหมคะตอนนี้มีกล้าที่จะมาใช้หม้อแบบนี้เลยนะคะเมื่อก่อนเขาจะขาวๆนะคะตอนนี้ดำก็ช่างนะคะเอาเอาข้างในดีกว่าอย่างนี้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นข้าวที่ที่หุงเมื่อเช้านะคะ เนี่ยค่ะก็จะเป็นแบบนี้อย่างหม้อเมื่อก่อนก็จะเป็นหม้อสแตนเลสหัวมะลายอย่างดีนะคะตอนนี้ไม่ยึดติดแล้วนะคะก็มาใส่กับเตาถ่านเตาฟืนอย่างนี้เลยนะคะก็ก็ไม่เป็นไรแล้วนะคะก็คือเราจะได้เหมือนกับว่าเคยเคยได้รับการแชร์จากพี่น้องเครือข่ายบอกว่าถ้าเราได้รับพลังงานจากฟืนและถ่านเนี่ยก็เป็นพลังงานที่มาจากธรรมชาตินะคะแทนที่จะเป็นแก๊สนะคะฟืนและถ่านดีที่สุดรองมาก็คือแก๊สแล้วก็ไฟฟ้าหรือเปล่าคะ
ค่ะ
ไฟฟ้าแล้วก็เตาแม่เหล็กเนี่ยก็จะ แย่ลงไปอีกอย่างนี้ค่ะนี่ก็เลยหันกลับมาใช้ฟืนกับถ่านอย่างนี้ค่ะก็จะมีลูกชายนะคะก็เขาก็ไปหาฟืนอันนี้ก็ฟืนสำหรับที่จะอันไว้ทออยไฟนะคะนะ
เราเราเรามองไม่เห็นภาพนะคะคุณดรุณี
อย่างนี้ค่ะ
อ๋อเห็นแล้วเห็นแล้วโอ้มีกองฟืนกองใหญ่เลย
ค่ะ เห็นไหมคะ ค่ะอันนี้ฟืน ค่ะอันนี้อันอันนี้อันเล็กๆเอาไว้เอาไว้ทำเชื้อนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นฟืนที่เก็บสะสมไว้ช่วงนี้ฝนตกนะคะก็เลยได้มาเท่านี้ก่อนนะคะส่วนนึงก็เผาถ่านก็ให้ลูกชายไปเผาถ่านด้วยถังสองร้อยลิตรของเขาอะค่ะเดี๋ยววันหลังก็จะมาแชร์ให้พี่น้องได้ได้ดูก็จะมาส่งการบ้านด้วยนะคะตรงนี้ก็ฝนตกก็เลยงดเผาเผาถ่านไปก่อน ต่อไปก็จะน่าจะเป็นโกมินเนาะส่งส่งการบ้านก็จะเป็นลูกชายแล้วนะคะ อ่ะโกมินจะส่งการบ้านอะไรเดี๋ยวคุณแม่ถ่ายให้เออ
ครับ การบ้านเรื่องการพึ่งตนนะครับผมพึ่งตนเศรษฐกิจพอเพียงครับ
โกมินต้องใส่ small talk ด้วยแล้วล่ะค่ะ
ให้ทำ น้ำยา
เสียงจะชัดขึ้นนะคะเมื่อกี้
ที่เจ็ดสิบครับ
คุณมินต้องถือเองละ
อะไรนะ
เออต้องถือเอง นะคุณมีหรือยัง
โอเคครับ
ครับ
ก็จะมีส่วนผสมของ เอ็น เจ็ดสิบ ครับผมแล้วก็เกลือเกลือหรือผงข้นครับผมแล้วก็น้ำหมักครับ ในการทำน้ำยาอเนกประสงค์เนี่ยผมก็ใช้พวกล้างจานซักผ้าหรือล้างรถก็ได้ครับผมล้างห้องน้ำก็ได้ครับก็ ผมก็ได้ทำไว้ส่วนหนึ่งแล้วครับผม เป็นขวดที่ผมตั้งวางไว้ครับ
มันก็จะเป็นถังให้ดูถัง
นี่ก็ถังที่ผมใช้คนครับผม ครับ ก็ขอจบการส่งการบ้านเพียงเท่านี้ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณคุณแม่และคุณลูกนะคะ คุณแม่ดารุณี และคุณลูกโกมินนะคะ ที่ทำให้พี่น้องเราหลายท่านได้มีแรงบันดาลใจเลยนะคะว่า ท่านเรียนรู้การพึ่งตนและท่านก็เอาไปปฏิบัติในวิถีชีวิตด้วย ตอนนี้มีสามัคคีตรงที่ว่าทั้ง คุณแม่และคุณลูกนะคะ ได้ร่วมแรงกันเป็นสองพลังนะคะ สองพลังช่วยกัน ทำให้เราได้ได้เห็นเป็นตัวอย่างด้วยนะคะ แล้วก็เราเราเห็นวันก่อน คุณครูดารุณีพาเข้าไปดูในห้องเรียนที่ท่านก็พานักเรียนทำด้วยนะคะ ท่านมีอาชีพเป็นคุณครูเป็นแม่พิมพ์ ซึ่งแม่พิมพ์ที่ออกมาเป็นตอนนี้แม่พิมพ์พา นักเรียนพาลูกๆพึ่งตนเองนะคะ วิชาที่ เด็กๆเหล่านั้นได้เขาก็จะไปใช้ในอนาคตของเขาได้ด้วยนะคะ ตอนนี้หลายๆคนยิ้มชื่นใจไปด้วยกับคุณแม่คุณลูกเลยนะคะ ค่ะ อนุโมทนาค่ะ